คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังตาทอง
นี่สิก้อยพุงหมูพี่น้อง ให้กินแซ่บๆไปเลย
เขาบ่ได้ว่าก้อย ลาบพุงหมู
ลาบพุงหมูกับก้อยคือเก่านั่น
ลาบสุก
เฮ็ดสุกต้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินแซ่บๆไปเลย
บ่ได้กินดิบเด้อจ้า ตาทองไม่เคยกินดิบ <laughs> หายพุงหมูอยู่หม่องใด
เด้อพี่น้อง
ไห
นี่
ตัวนี้พุงหมูเด้อจ้า
ตัวนี้ไส้อ่อน
เออ มันสิบ่หยาบติเฒ่า
หยาบกะเตะเขาโก้เลยแหละเนาะ
<laughs> เอา ท้องข้างหม้อแล้วเด้อจ้า ต้มเดือดๆ ค่อยเอาพุงหมูมาใส่เด้อจ้าเด้อนี่ ตาทองสิเฮ็ดกินแซ่บๆอีกเด้อจ้าเด้อ หาปลา หากบ หาปลามาแล้วก็มาเปลี่ยน
เปลี่ยนอาหารพี่น้อง
เปลี่ยนอาหารเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นกินข้าวแกงตำส้ม
<laughs>
กับทอดปลาที่หามาแหละพี่น้อง
นี่
อาหาร
เออ
ก้อยพุงหมู
คนต้องกินสามเวลานี่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
<laughs> บ่อ้วนเนี่ยมันอยู่ไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
ใส่หมูแล้วเด้อพี่น้อง หม้อเดือดแล้ว
ใส่หมูลงไป
กระเพาะ
ป๊าดพี่น้อง นี่พดแล้ว หม้อเดือดแล้ว สับมุนๆๆเด้อเฒ่า ก็จะได้กินนำ ขั่วบักพริก
พริกใบเสาะเลยนี่
หอมๆ
ใส่ตู้อับไว้นี่ อู้เนี่ยใส่กล่อง
จังซี่เลยจ้า ใหม่ๆหอมๆเลย บักพริกผง ต้มให้มันเปื่อยๆ จังสิได้ลาบเด้อจ้าเด้อ ลาบพุงหมู หรือไส้หมู
ยายสับเนื้อหมูใส่นำเด้อพี่น้อง จักหน่อย ยายว่ายายบ่มีแข้ว ลาวว่าเลยสับเนื้อหมูใส่ <laughs> เฮ็ดกินแซ่บๆเลยมื้อนี้ ได้ผักหยังแจ่วยาย
บ่มี
หัว
หาผักกะหล่ำปี
กะหล่ำปีวันใดล่ะสิมี
นี่เด้ผักตัวนี้
อุ้ย ถั่วพูแจ่วเข้ากันบ่ล่ะพี่น้อง
แซ่บๆอยู่
แค่นี้ล่ะ ตาก็สิตำบักพริกเด้อบาด เอาบักพริกใส่ครกเด้อพี่น้องเด้อ ตาเอาพริกใส่ครกล่ะ สิตำ
ยังตาทอง
เอาอัดดังไว้พี่น้อง อ้ายมันเขามันจ้ำ
ตาทองตำบักพริก ตาทองตำบักพริกผงนะจ๊ะ อัดจำคนตายเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย อยากหัว อยากหัวก็ยาย อยากหัวตาทองบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามันเข้าดัง เพิ่นว่ามันจาม เพิ่นว่า เออ เฮ็ดดีนะเฒ่าเนาะ
จ้า
โอ้ย
มันก็จามดังแชะเลยว่ะ อ้ายของเขา
บักพริกผง หอมๆ เลย ขอโทษขออภัย ตาทองตำบักพริก ยายบ่ได้อัดดังคือตาทองแล้ว ยายอย่าจาม นี่เด้อจ้า สุกแล้วยายกะสิปรุงไปซอย ตักออกแล้วให้มันเย็น ยังยายสิได้ซอยเด้อจ้า ควันห่วยห่วยเลย อุ้ย พี่น้อง หอมหอมเป็นตาน่าแซ่บ ต้มใส่ขิงไข่นำ แกง
นั่งเหยียดขาอย่างงามเลยพี่น้อง
ให้เบิ่งเฒ่า
นั่นแหละ
เซาอัดแล้วดิ
เซาแล้วพี่น้อง บ่ได้ตำบักพริกเด้อ ตำบักพริกก็ต้องอัดจังซี่ล่ะพี่น้อง จั่งมันสิบ่จาม ซอย จั่งมันสิบ่แซะ อันใดก็แต่แพงเนาะพี่น้องเนาะ
แพงหมด
หอมนี่แพงคือกันนี่
หอมนี่ก็
200
200
สองหัว หัวละ
โลละ 60 บาทเด้อจ้านี่ หอมเขาเอิ้นหอมแขก แต่หอมอันนั้นเนี่ย 50 บาทน้อยๆ หนึ่ง
พี่น้อง
จ้านี่ หอมหยังแน่ๆ เฒ่านี่
โอ้ย หอมนี่แต่หอมแดงแล้วครับ พี่น้องเอ้ย
นี่แม่ หอมซอยนี่
นี่หอมใบ คือบ่แม่นติ มันบ่แม่นหอมแบงได้นี่ หอมใบ ต้นหอมใบ
ต้นหอมกับผักชีเด้อจ้าเด้อ ถามก็บอกกวนๆ
บ่ได้กวน
อย่าให้โอดเด้อ ให้โอดเด้อ เฮ็ดกินนำสิได้ฆ่ากันนำอยู่เด้อพี่น้อง บ่หยอกกัน หัวกันม่วนซื่อๆ ดอกจ้า ซอยน้อยๆ เล็กๆ จั่งยายสิกินได้ ก็ซอยพุง สับเนื้อมันใส่นำจ้า ก้อยแซ่บๆ ไปเลยมื้อนี้
เบิ่งแต่หั่นก็ได้ดอก แซ่บบ่แซ่บ
หาปลามาให้หยังจะบ่กิน
ปลาก็กินกับส้มบักหุ่งมันก็เว้นเด้พี่น้อง ก็เปลี่ยนอาหารน่ะติ
ก็อยากให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งสูตรตาทองเนาะจ้าเนาะ สูตรลาบตาทองเฮ็ดคือหมู่เพิ่นบ่เนาะ มักไผมักมันเนาะจ้าเนาะ
คือกันนั่นแหละเนาะพี่น้อง
<laughs> ซอยพุงบัดนี้
ซอยกระเพาะ
ก้อยกระเพาะหมู กระเพาะหมูตินี่เขาว่าเอิ้นพุงหมู ภาษาลาวเฮาเอิ้นพุงเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ภาษาไทยเขาเอิ้นพุงหมู กูนี่กระเพาะหมูไหมล่ะ <laughs> ข้อยเห็นแต่เขาจ้ำน้ำพริกเด้เจ้า ข้อยบ่เห็นเขาลาบ
หัว นี่แหละมันได้กินหมดทุกคน
นะ
เออ แต่กินคนเดียวก็แม่นอยู่
ล้นเนาะ เดี๋ยวมันเสาะเขาว่า
จ้า
เออ นี่ตัวนี้ต้ม กะซั่นเขาสิเฮ็ดต้มแซ่บต้มหยังมันแซ่บติเนาะจ้าเนาะ ดูจ้านี่ นี่ แจ่วบ่นี่ เห็นบ่จ้านี่ ผักถั่วพู แจ่วกับลาบเข้ากัน กับผักอีหยัง ผักลิ้นฟ้าเนาะเฒ่าเนาะนี่ 20 บาท พอซื้อบ่พี่น้อง
ให้ผักลิ้นฟ้า
บ่ คันมีผักลิ้นฟ้าว่าซั่นดอก แจ่วกับลาบเข้ากัน ผักบุรพานำ
ลาบปลาดุกหรอกพี่น้อง
ลาบปลาดุกเนาะ เป็นจั่งใดเจ้า แซ่บบ่ยำนั่น
แซ่บ แจ่วแม่ คันมันบ่อยู่มา มันมักดีพี่น้องเอ้ย ก็น่ากินน่ะ
<laughs> เฮ็ดกินเอา กินเอาเด้อพี่น้อง มาจ้ำกับตาทองเลย มันสุกแล้ว แซ่บๆ เลย
บ่ลำบากจ้ำเลยพี่น้อง
ใส่พริกผงลงไป พริกป่น
ใส่พริกป่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ภาษาไทยว่าพริก
ขั่ว
ป่น ภาษาลาวว่าบ่พริกผง
พริกขั่ว
ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้าเด้อ
กระโดด
เอ้ย เป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ส่ำนี้พอบ่ บ่พริก
ส่ำนี้ก็แดงแล้วเฒ่า
แดงแล้ว อยากคนเฒ่ากินบ่ได้
อยากคนเฒ่ากินบ่ได้ เดี๋ยวไปให้แม่เด้อจ้าเด้อ ใส่เกลือนิดๆ <laughs> คั่วลงไป เออ
ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> คั่วนี่
อย่าใส่ส้มหลายเด้อเจ้า บ่ หมูบ่ค่อย
เดี๋ยวจะให้ยายเฮ็ดเองดอกจักหน่อย
<laughs> โอ้ ที่หยำเร็วอะแท้ <laughs> จ้านี่ เกือบหลงหอมเปรย์ หอมเปรย์เขาเอิ้นหอมอีหยัง ฮะ ผักชีฝรั่งเด้อจ้าเด้อ
ผักชีใหญ่
หรือหอมเปรย์ หรือหอมเฮือด
ไป
ใส่หอมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แซ่บๆ ไปเลยพี่น้องแฟนคลับสู่ผู้สู่คน มาเอาในตาทองเด้อมื้อนี้
โอ้ย
ลาบหมูเด้อจ้าเด้อ แต่สิบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้า ตาทองสิไปหดของเด้อจ้า
ครับ
คันบ่มีหมู่ก็กินบ่แซ่บเนาะยาย ยายกินบ่แซ่บ หาตาทองก่อนเด้อจ้าเด้อ
ครับ
จ้า ซิมเฒ่าซิม เออ ปาด เต็มกระสอดเลยพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน มาซิมกับตาทองเด้อจ้าเด้อ แซ่บแซ่บ
พี่น้อง
พายกะติกข้าวเหนียวมาเด้อ เอา ไปหดของ เอาตักให้ยายทวดบัดนี้ ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปหากินต่อไปได้เลยจ้า มื้ออื่นเนาะเถาะ เฮ้ย ไปหาหยังบ่ทันฮู้
ไปหาหยังบ่ทันฮู้เลยว่ามื้ออื่นพี่น้อง
จะคอยติดตามยายเด้อ
ยาย ตากับยาย
จ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ เจ้าของ
<laughs>
เนาะ